ในข้อที่สองครับเขาบอกว่า ความยาวด้านทั้งสามด้านของสามเหลี่ยมในข้อไหนที่เป็นของสามเหลี่ยมมุมป้าน อ๋อ ย้อนกลับไปสมัยม หนึ่ง ทวนกันนิดนึงก่อน ถ้าเรา มีความยาวด้านสามด้าน A B C สมมุติว่า C นั้น เยอะที่สุดนะครับสมมติ C เยอะที่สุดเนาะ ถ้า A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองเนี่ย มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม อืม แล้วถ้าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ A กำลังสองบวก B กำลังสองคือด้านที่สั้นกว่าสองด้านรวมกันนะยกกำลังสองรวมกันแล้วนะครับแล้วชนะครับ ชนะด้านยาวสุดยกกำลังสองได้อย่างนี้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ แต่ถ้าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือ อ่ะรวมพลังกันแล้วเนี่ยไอ้ด้านที่สั้นกว่าสองด้านเนี่ยยกกำลังสองรวมกันแล้วก็ยังแพ้ด้านยาวสุดยกกำลังสองอย่างเงี้ยถึงจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน อ่ะโอเค อ่ะโน้ตไว้ก่อน โน้ตไว้ก่อน โอเคนะ เรามาดูครับ ถ้าสมมติว่าเป็นข้อกอไก่เนี่ยนะครับสามด้านนะครับ ไซน์กับคอส ข้อกอไก่ก่อนนะ ขอบเขตของมันเนี่ย เป็นค่าบวกที่ไม่เกินหนึ่งใช่ไหม แล้วมันไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งพร้อมกันได้หรอกครับ จำได้ไหมอย่างตอนที่ไซน์เป็นหนึ่งก็คือที่มุมเก้าสิบ ที่มุมเก้าสิบอะคอสเป็นศูนย์ มันไม่สามารถจะเป็นหนึ่งกับหนึ่งพร้อมกันได้ถ้าตัวหนึ่งเป็นหนึ่งตัวจะเป็นศูนย์ เออ นะ ถ้าจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็แปลว่าสองตัวเนี้ย ต้องไม่มีใครเป็นหนึ่งเลย เพราะถ้าถ้าถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่งเช่นถ้าไซน์เป็นหนึ่ง ไอ้นี่จะเป็นศูนย์ครับ นั่นหมายถึงว่าด้านหนึ่งจะไม่มีความยาว พอเข้าใจปะ ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้ทั้งไซน์ทั้งคอสจะต้องเป็นค่าบวกที่ไม่ถึงหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ ทำให้ด้านนี้จะเป็นด้านยาวสุด ดังนั้นลองนึกภาพดูว่าเอาไปวาดรูปเนี่ย นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหนนะแต่ว่า ด้านหนึ่งยาวไซน์เซตาด้านหนึ่งยาวคอสเซตาส่วนด้านที่ยาวที่สุดจะยาวหนึ่ง เด็กๆลองนึกลองนึกดู ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านนี้ อ่ะด้านที่ยาวที่สุดกูให้เป็นสีชมพูไว้แล้วกัน ด้านนี้ยาวสุด เราต้องเอาด้านที่สั้นกว่าสองด้านยกกำลังสองรวมกันใช่ไหม แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองใช่ไหม ซึ่งอ้าวไอ้นี่มันเป็นเอกลักษณ์นี่หว่าไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองมันได้หนึ่งอ่ะ เอกลักษณ์อ่ะเอกลักษณ์ นั้นเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งกำลังสองมันก็ได้หนึ่ง อ้าวงั้นก็เท่ากันนะดิ ผลการเปรียบเทียบออกมาแล้วมันเท่ากัน มันเท่ากันเท่านั้นเลย แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นความยาวของความยาวด้านของสามเหลี่ยมชนิดไหนเนี่ย เออเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกอไก่เนี่ยเป็นของสามเหลี่ยมมุมฉาก ตอนแรกเราไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าผลการเปรียบเทียบจะเป็นยังไง โอเคปะ ตอนที่ครูวาดรูปครูก็ไม่ได้ครูก็ไม่ได้ใส่ว่ามันมุมฉากใช่ไหม ครูไม่ได้ใส่ว่ามุมฉากนะ อ่ะโอเค ขอพาไปดูข้อคอครับ คือ ถ้าเด็กๆท่องเอกลักษณ์ได้แล้วอ่ะเด็กๆจะดูกอไก่กับคอควายก่อนแน่นอน ถ้าท่องเอกลักษณ์สี่ข้อได้แล้ว นะเพราะว่าเอกลักษณ์ ไอ้สี่ข้อนั้นน่ะ มันจูงให้เราไปหากอไก่คอควายก่อนเพื่อนเลย เอกลักษณ์ข้อหนึ่งเนี่ยมันพูดไว้ว่า เซกกำลังสองก็คือแทนกำลังสองบวกหนึ่ง จำเอกลักษณ์นี้ได้ไหม เอออ่ะงั้นลองดูดิลองดูลองดู ดูข้อขอควายนะ แทนเนี่ยค่าของเขาเนี่ยเป็นยังไงก็ได้อาจจะมากกว่าหนึ่งอาจจะน้อยกว่าหนึ่งก็ได้ นะครับ แต่เซกอะค่าของเขาไม่ต่ำไปกว่าหนึ่งแน่นอน เพราะเขาเป็นส่วนกลับของคอสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซกจะเป็นค่าที่เยอะที่สุด ในนี้ ถึงค่าที่เยอะที่สุดในนี้ นะและยิ่งตอนยกกำลังสองเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยเพราะมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว นะครับ ข้อคอนะครับ จากเอกลักษณ์ ทำให้เซกเนี่ยต้องเยอะกว่าแทนด้วย เพราะว่าตอนนี้พวกนี้เป็นความยาวนะครับงั้นไม่ไม่ต้องไปคิดถึงค่าที่เป็นลบเลยนะ ค่าบวกอย่างเดียวเลย นะตอนนี้เซกต้องมากกว่าแทนด้วยเซกกำลังสองเยอะกว่าแทนกำลังสองอ่ะ อ่าแปลว่าเซกต้องเยอะกว่าแทนด้วย นะ เพราะฉะนั้นด้านที่ยาวที่สุดก็คือเซกเนาะแล้วก็เมื่อเอามาวาดเป็นรูปเนี่ยมันก็จะได้รูปเป็นแบบนี้เลย ด้านนี้เซก จะเอาด้าน กลับกันได้ครับด้านแทนกับด้านหนึ่งกลับกันได้เพราะมันก็เขียนสมการได้แบบเดียวกัน นะครับ เขียนสมการได้ เป็น อ่ะตรงนี้คุณยังไม่ใส่ว่าฉากแล้วกันนะ ยังไม่ใส่ว่ามุมฉาก แทนกำลังสองเซตาบวกกับหนึ่งกำลังสอง เทียบกับเซกกำลังสองเซตา ซึ่งแทนกำลังสองเซตา บวกกับหนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ มันได้เซกกำลังสอง ซึ่งอีกข้างหนึ่งก็เซกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเท่ากัน เพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน นะครับ งงๆไหมครับ ครับ ทีนี้มาดูข้องอนะครับ มาดูข้องอนะ ให้เด็กๆพิจารณาครับ ไซน์กับคอสเนี่ยขอบเขตของเขาเนี่ยเขาเป็นค่าบวกที่ไม่ถึงหนึ่งใช่ไหมในเวลานี้ นะ เพราะว่าตอนนี้ แม้ว่าค่าของไซน์กับคอสเนี่ยจะเป็นหนึ่ง จะสามารถเป็นหนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอีกตัวหนึ่งจะเป็นศูนย์ทันที มันจะกลายเป็นว่าความยาวด้านหนึ่งเป็นศูนย์ มันก็จะไม่เป็นสามเหลี่ยมใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ไซน์กับคอสเป็นค่าบวกที่ต้องไม่ถึงหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ ขณะที่เซก เซกค่าของเขาเนี่ย ต่ำสุดก็คือหนึ่ง หรือไม่ก็เยอะกว่านั้นตามขอบเขตที่ที่ทบทวนกัน แสดงว่า ในสามด้านนี้เซกเยอะสุด โอเคเนาะ เซกจะเป็นด้านยาวสุดนะครับ ยกข้องงไปนะไซน์คอสแล้วก็เซกนะ ที่ตัวนี้ หนึ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเซกจะเป็นด้านยาวสุด ครับ ด้านยาวสุดจึงเป็นเซกแล้วก็วาดรูปขึ้นมา ที่วาดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ วาดแค่เอาแนวคิดเฉยๆนะครับ ด้านยาวสุดเนี่ยก็เป็น sec นะ อีกสองอันก็เป็น sin เป็น cos ไปนะครับ แล้วก็ เอาด้านที่ไม่ได้ยาวที่สุดมายกกำลังสองบวกกันนะครับ แล้วก็เอามาเทียบกันกับ ด้านยาวสุด ยกกำลังสอง ตัวนี้เอกลักษณ์ ได้หนึ่ง ค่าของ sec เนี่ยมีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ ค่าของ sec มีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปไม่ต่ำไปกว่าหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นหนึ่งหรือไม่ก็เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อยกกำลังสองแล้วเนี่ยค่าที่ได้ก็คือหนึ่งหรือเยอะกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ตรงนี้ จะน้อยกว่าเซกกำลังสองครับ อืมตรงนี้ครูต้องบอกนี้เออเมื่อกี้ครูพลาดไปนิดนึง เมื่อกี้ครูบอกว่า sin กับ cos เนี่ย ตอนนี้ต้องไม่มีใครเป็นหนึ่งเลยถูกป่ะ การที่ cos ไม่เป็นหนึ่ง sec เป็นส่วนกลับของ cos ใช่ไหมครับ การที่ cos ไม่เป็นหนึ่ง sec มันก็ต้องไม่เป็นหนึ่งด้วย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้คำว่าหนึ่งขึ้นไปไม่ได้นะต้องบอกว่าต้องมากกว่าหนึ่งเออ ตรงนี้มากกว่าหนึ่ง มันเป็นด้านยาวสุด มากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นยาวสุด นะครับ cos ตอนนี้ไม่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น sec ก็จะไม่เท่ากับหนึ่งด้วย sec เป็นส่วนกลับของ cos ถ้าตัว cos ไม่เป็นหนึ่งส่วนกลับของมันก็จะไม่เกิดหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหม ไม่เกิดหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือไม่เป็นหนึ่ง sec ก็เลยเป็นไปได้คือมากกว่าหนึ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้น sec กำลังสองจึงเป็นสิ่งที่มากกว่าหนึ่งนะครับ มากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เข้าลักษณะของการเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน เดี๋ยวข้อเดี๋ยวมันเหลืออีกตัวเลือกหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เราได้คำตอบแล้วคือข้อ งองู ข้อขอไข่เนี่ยต้องว่ากันยาวเลยครับ ถึงมันจะไม่ใช่ข้อที่เป็นคำตอบเราอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยงั้นผ่านไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ แต่มันก็ได้อะไรเยอะอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยในเรื่องในแง่ของการวิเคราะห์นะ ได้อะไรเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ คุยกันต่อในคลิปต่อไป นะครับนะ เราจะไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยได้คำตอบแล้วเอ้ยผ่านไปข้ออื่นเลยนะ เดี๋ยวเราควรจะมาไล่ข้อขอไข่กันด้วย แล้วมันจะใช้เวลามากกว่าสามสามตัวเลือกที่ผ่านมารวมกัน
โอ้ครับโอ้ครับ
ครับ ถามได้เลยครับถามได้เลยครับ
ทำไมคอสถึงไม่เท่ากับหนึ่งครับ
อ๋อคืองี้ครับก็ ลองนึกเนาะตอนเนี้ย เจ้าพวกเนี้ยมันเป็นความยาวด้านใช่ป่ะ
ครับ
อืม ไซน์ กับคอสตอนเนี้ยสังเกตไหมครับว่ามันมุมเดียวกัน
ครับผม
อืมถ้าคอสมันเป็นหนึ่งนั่นแปลว่าไซน์มันต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม
อ๋อครับ
เออเพราะฉะนั้นคอสมันเลยเป็นศูนย์มันมันก็เลยเป็นหนึ่งไม่ได้ พอคอสเป็นหนึ่งไม่ได้ ก็เท่ากับว่าคอสเนี่ยตอนนี้เป็นค่าบวกที่ไม่ถึงหนึ่ง ไซน์ก็เป็นค่าบวกที่ไม่ถึงหนึ่งใช่ไหมเออ
ครับ ครับ
พอคอสไม่เป็นหนึ่งเซกมันก็เลยไม่สามารถเกิดหนึ่งส่วนหนึ่งได้
ครับ
อืม
ผม
โอเค
โอเคครับ
งั้นในคราวต่อไปเราค่อยมาอธิบาย ตัวเลือกขอไข่นะครับนะมันก็มีความน่าสนใจของมันอยู่นะครับไม่อยากไม่อยากปล่อยผ่านไป นะเสียดาย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ